Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูก สุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลด เติมเกมในเว็บมุสุแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
魔法帝になってみせる。それを証明するために俺は生きている。みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Black Clover Mobile นะครับผมหรือว่า Black Clover M นั่นเองดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มอัสตาปีกกันนะครับผมซึ่งลุงยุทธมีตั๋วไม่เยอะแล้วก็มีเพชรสีไม่เยอะมาดูกันสิว่าเราจะได้ถึง 5 ดาวหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนจดหมายมีอะไรเด้งมา เฮ้ยโอ้เพียบเลยโอ้โหแล้วมีแพ็คด้วยนะครับผมซึ่งในรอบนี้มันจะมีแพ็คแบล็กอัสตามาด้วยนะครับผมซึ่งไปเติมกันได้นะครับผมที่ Richman Shop นะครับผมก่อนอื่นผมขอกดรับไปก่อนเลยนะครับจังหวะนี้กดรับไปแล้วโอ้โหกดรับรัวๆเลยครับแม่มันดีตรงที่แบบว่าไม่สามารถรับทั้งหมดได้ เพราะว่าเราจะต้องกดรับทีละแพ็คนะครับผม <laughs> มากดไปฮะรับไปฮะเพชรซีตอนนี้ของเรามีเท่าไหร่แล้ว เพชรแบบพรีเมียมของเรา 24,000 เพชรนะครับผมแล้วเรามาดูตั๋วซิ มาอัญเชิญครับ มีตั๋ว 150 ใบนะครับ มาดูครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะรอดหรือเปล่า เราจะได้กี่ตัวแล้วเราจะได้กี่ใบนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมันมีแพ็คสเต็ปตรงนี้ครับ เราก็ต้องจัดแพ็คสเต็ปเลย เพราะว่าเรามีเพชร ซีอยู่นะครับ กดไปเลยฮะทุกคนสุ่มกันเลย ลืมตาเลยโชว์หน่อย โชว์ ไม่โชว์ครับ คุณลุงแกไม่โชว์ทุกคนมาไปกันต่อเลยครับ จังหวะนี้กดข้ามไปเลยบรูบรับเข้าให้ เรียบร้อยไม่มีอะไรฮะ อย่างแจ่มไปกันต่อครับ รอบที่2ครับ 1,200 เพชรกับกดข้ามไปฮะปูปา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 เรียบร้อย มาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าจังหวะนี้นะครับผม เปิดมา ไม่อ้าปากไม่ลืมตานะครับผมเรียบร้อยครับอัสตามาครับแต่เป็นอัสตา SR นะครับ ไปครับ step ที่3ครับ ชุบชับกดข้ามไปไม่มีอะไรฮะยังเกลือเหมือนเดิมครับ คติประจำช่องเราคือ เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อนะครับผม <laughs> เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อครับ step ที่4ครับผมจัดไปฮะ ทุกคนมาลุ้นกันกดข้ามไปเลยครับ step ที่4ก็เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อนะครับ เรียบร้อยจัดไป มา 1,200 เพชร กดข้ามไปเลยชิบชับเรียบร้อยเกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อนะครับ กดข้ามไปครับ อะไรครับเนี่ยจัดไปครับต่อไปอีก 1,200 ครับผม ไม่ได้อีกแล้วครับเกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อครับผม <laughs> เหมือนเดิมเลยครับภาพซ้ำครับภาพซ้ำจัดไปฮะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผมเกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อครับ กดทุก step แล้วไงมาครับเราไปดูซิว่าแพ็ค step เราได้อะไรบ้างรับทั้งหมดอันนี้ มีการ์ดนะครับผมมีการ์ดนะครับผมที่แน่ๆคือมีการ์ดฮะมาครับผมกดรับทั้งหมดไปเลยครับปั๊บ ได้การ์ดมา1อันในแพ็ค step นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อัญเชิญอีกทีหนึ่งครับผม อัญเชิญหน้า skill อัญเชิญ rate up มาครับไปกันต่อเลยครับ150ใบของเราซะก่อนนะครับ150ใบก่อนแล้วก็ค่อยไปว่ากันในเพชรนะครับผมกดข้ามไปเลยฮะต่างคนก็ต่างดวงดีนะครับผมเห็นขิงกันเต็มเลยนะครับในกลุ่มครับกดไปครับข้ามไปเลยฮะ โอ้โหไม่มีครับ ผมนี่เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อจริงๆนะครับไปกันต่อครับกดข้ามเลยฮะชุบชับ มา เปิดต้องใช่แหละเพราะว่าไม่มีหลุดเลทหรอกไม่มีหลุดเหล็กเนี่ย การ์ดมาครับท่านผู้ชมไปต่อฮะ ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชมกดข้ามไปฮะ ไม่มีครับ เรียบร้อยครับมา ไปกันต่อครับผม มาครับผมกดข้ามไปเลยฮะจังหวะนี้กดข้ามไปเลยฮะปึ๊บปั๊บโอ้โหเขียวฟ้ากันไปว่ากันไปทั้งเขียวทั้งฟ้า เกลือจัดเกลือจริงไปต่อครับ110ใบแล้วฮะ110ใบสุดท้ายครับกดไปครับมา ต้องใช่แล้วล่ะต้องใช่แล้วล่ะมาแบบรัวๆได้ไหมขอ1ขอ2ขอ3ไปเลยไม่ได้ครับ หน่วยกระทิงดำมาดิหน่วยกระทิงดำมาดิหน่วยกระทิงดำมาดิ หน่วยกระทิงดำมาดิเอ้ยไม่ใช่วะหน่วยกระทิงดำหน่วยกระทิงดำ มา ปั๊บเอ้ยใช่ไหม พวกพ้องมีไว้ใช้งั้นเลยพวกพ้องของฉันคือสิ่งที่คอยกระตุ้นกันและพัฒนาขึ้นไปอีกโอ้โห เรียบร้อยครับมาโอ้โหมาเร็วจัดครับรอบนี้เราหวังเรามีลุ้นนะครับเนี่ยมาไปกันต่อครับผมทุกคนเอ้ยจัดไปฮะท่านผู้ชมการันตียังไงก็ต้องได้ใช่ไหมกดข้ามไปเลยครับพึบพับเรียบร้อยครับมาอีกแล้วโอ้โห ของจริงครับอย่าหลุดเลทก็พอนะฮะจังหวะนี้อย่าหลุดเลทก็พอนะครับกดข้ามไปเลยดีกว่าไหมกดข้ามไปเลยครับนี่ไงจัดไปครับ เอา เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย หลุดเลทครับผมทุกคนอีก90ใบฮะไปกันต่อครับ90ใบอะผมขออีกสัก2ตัวได้ไหม2ตัวได้ปะ ทีเดียวได้ไหมกดข้ามไปมา ไม่ได้ครับรอบนี้มีข้างในหรือเปล่ามีข้างในหรือเปล่าไม่มีข้างในด้วยครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปกันต่อเลยครับกดข้ามครับผมคือพับ เรียบร้อยครับเกลือจัดเกลือจริงครับผม มา150ใบอย่างนั้นเลย <laughs> ข้าจะทำลายสถิติ150ใบ5อ่ะจะบอกว่า150ใบ5ดาวเป็นไปไม่ได้นะครับผมทุกคนอิชูบาไป โอ้โหมาไปกันต่อครับมาลุยครับ ลุยครับทุกคน กดข้ามไปครับปึ๊บปั๊บไม่มีอีกแล้วครับ อย่างเกลือครับผมกดข้ามไปครับชึบชาบแม่พระเจ้าพระเจ้าจอร์จไปต่อครับ60ใบสุดท้ายครับน่าจะมีต่อด้วยเพชรนะครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยครับรอบนี้ก็เกลือครับเกลือตาม โอ้เกลือจริง คนอื่นเขาดวงดีแต่ผมดวงเกลือนะทุกคน จัดไปครับ ต้องไปขยายหน้า skill ซะก่อน มาครับผมท่านผู้ชมผมเนี่ยได้ไปย่อย skill มาเรียบร้อยย่อยหน้า skill เรียบร้อยแล้วผมก็ไปแลกตั๋วมาเพิ่มอีกนะฮะเพราะว่าใช้เพชรแลกนะตอนนี้เพชรธรรมดาเหลือศูนย์แล้วครับ ไปลุยกันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เราได้แบ็กอัสตามาแล้วเราก็ขอต่อโอ้โห ไปย่อยหน้า skill มาดวงดีจัดๆอย่าหลุด rate ก็พอครับกดข้ามไปเลยฮะจัดมาแบ็ก หลุดไป2ครับตอนนี้ผมหลุด rate ไป2แล้วทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาม่วง ลือไม่ลืมตาครับผมแหมเราก็ลุ้นกับไอ้แก่ลืมตาไอ้แก่ก็ไม่ลืมตาสักที เกลือแล้วเกลืออยู่แล้วก็เกลือต่อไปครับผม อะไรเนี่ยไปครับผมอีก80ใบเนี่ยเราจะได้การันตีนะครับแต่ก่อนที่จะการันตีเนี่ยขออีกสักตัวหรือ2ตัวไม่ได้หรือ ไม่ได้หรือจัดไปกดข้ามไปเก็บปื้อปรับไม่ได้อีกแล้วครับผมทุกคนมาไปกันต่อฮะทุกคนไหลยาวแล้วฮะตอนนี้ ไม่ม่วงครับผม ไม่มีสีม่วงเราก็เสียใจนะฮะ <laughs> โอ้อย่างเกลือเลยทุกคนเดี๋ยวหน้า skill ก็เต็มอีกเชื่อผมไหม จัดไปฮะ อีก140ใบครับม่วง มายังไงก็ไม่หลุด rate แล้วรอบเนี้ยไม่หลุด rate แล้วทำจริงๆไม่หลุด rate หรอกการ์ดมา โอ้ยอะไรเนี่ยตัวผมยังไม่มีเลยครับไอตัวเนี้ยโอ้โหหลุดยับยับ ผมนี่คนดวงซวยของแท้นะครับผมมาจัดไปครับ มา2แล้วก็2ตัวไปเลย2ตัวไปเลยให้หายชื่นให้หายบ่นหน่อยแล้วกันให้หายบ่นหน่อยละ อะไรวะ มา2แต่ไม่ใช่แบ็คอัตตาทั้งสองเลยอะไรเดียเฮ้ยฮัลโหลม่วงมาลืมตาลื มาม่วง2แต่ไม่ใช่แบ็คอัสตานะครับแล้วก็คือมันไม่มีให้แลกด้วยนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเต็มเต็มแห่งความเกลือสงสัยผมจะเป็นคนที่เกลือที่สุดในเซิร์ฟหรือเปล่ากดข้ามไปครับมาไม่มีอะไรในกอไผ่ฮะเดี๋ยวก็การันตีแล้วนะเดี๋ยวก็การันตีแล้วกดข้ามไปจัดมาจัดมา มาครับอีก20ก็การันตีครับ เราเหลือ100ใบสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายจริงๆครับผม เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อเข้าใจไหม มา รอบนี้มันมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันการันตีครับแต่ขอ2ได้ไหม ไม่ได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับการันตีอัสต้าอยู่แล้วฮะ เพราะว่ามันการันตีไง ไป ต่อครับอีก80ใบครับถ้าไม่ได้5ดาวแล้วก็ไปเอาเพชรไปแลกตั๋วกันต่อนะครับจนหมดเพชรครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับและถ้าเกิดใครนับตั๋วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้นับแล้วว่าผมหมดไปกี่ตั๋วนะครับถ้าเกิดใครนับก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม กดข้ามไปครับ อย่างเกลือเลยครับสำหรับ อัสตาปีศาจตัวนี้ครับผมจัดไปอีก60ใบ มา จัดมา จัดมา อย่าหลุดเลทขอร้องอย่า โอ้โห การ์ดไลอาผมก็เต็มแล้วอ่ะการ์ดไลอาผมก็ max แล้วคือแบบโหอะไรวะดวงโคตรเกลือเลยทุกคน มา ขอสักทีก่อนจากกันไป โอ้โหเฮ้ยทำไมผมหลุด rate บ่อยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหทำไมกูเกลือขนาดนี้ มาโอ้นี่ม่วงบ่อยจัดแต่หลุดบ่อยจัดครับผมทุกคน มา
私、この場所で歌うの好きなんだ。これを機に仲良くなりましょう。
คาโฮโนะ พี่อุตส่าห์ไม่เปิดตู้น้อง แต่น้องก็ตามมาหลอกหลอนพี่ถึงขั้นนี้เลยเหรอ โอ้ my god อะไรเนี่ยเหลือจะเชื่อ30ใบขอม่วงสักอันหนึ่งไปม่วงสักอันหนึ่งไป30ใบเนี่ย โอ้ ผมม่วงดีอยู่นะทุกคนแต่หลุดยับเลยครับหลุดเลทยับเลยทุกคนโอ้โหเหมือนเกมแกล้งอ่ะเหมือนเกมแกล้งลุงนะเนี่ย ลุงแกล้งลุงอ่ะลุงไม่ลืมตาให้ลุงเลยนะฮะ ลุงไม่ลืมตาให้ลุงครับเรียบร้อยครับเกลือจัดสงสัยเพชรก็จะ โอ้โหสงสัยไม่ได้5ดาวนะผมดูทรงแล้วเนี่ย โอ้การ์ดก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกโอ้โหแล้วก็ออกไปแบบโอ้โหสุรุ่ยสุร่ายมั่วซั่วไปหมด เรียบร้อยครับทีนี้ครับผมก็ต้องจำใจจากเอาเพชรไปแลกตั๋วนะครับผม <laughs> ถ้าหมดนี้ไม่ได้ผมก็ต้องขออำลาวงการไปเลย ผมขออำลาวงการไปเลยนะครับถ้าเกิดผมไม่ได้5ดาวนะครับ ขออนุญาต ไปแลกนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิไปแลกต้องไปที่ร้านค้าครับผม แล้วมาที่ตัวไปครับแล้วก็กดแลกครับผมสูงสุดไปเลยฮะนี่ครับสูงสุดไปเลยฮะ เหลืออีก 2,000 ใช่ไหมผมขออีกใบหนึ่ง100ใบมา จัดไป100ใบฮะทุกคนอีก100ใบมา ลุยกันต่อเลยฮะงานนี้จัดมาดีจัดมาดีแบบเกลือเกลือขอเกลือเกลือ เกลือเกลือ ขอเกลือเกลือ จัดมาขอเกลือเกลือเลย ขอเกลือเกลือครับ ไม่เกลือวะทำไมไม่เกลือโห ทำไมไม่เกลือขอเกลือเกลือขอเกลือเกลือ ขอเกลือเกลือมาเกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อมันต้องเกลือแบบนี้มันต้องเกลือแบบนี้มา เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อครับผมสุภาษิตช่องเรา70ใบสุดท้ายครับไม่สนแล้วกดข้ามอย่างเดียวไม่มาก็ไม่มา อยู่แล้วขอเกลือก็ได้เกลือ กดข้ามไป ขอเกลือก็ได้เกลือ กดข้ามไปต่อครับ มา เกลือแบบนี้แหละชอบ ดีมากเกลือแบบนี้เลยเกลืออีกเกลืออีก70ใบเกลือหมดเลยไม่ต้องได้สักตัวไม่ต้องได้สักตัวเอ้ามาทำไมเนี่ยไม่อยากได้ไม่เอาอัตตาเอาตัวอื่นไปตัวอื่นไม่เอาอัตตา ออกตัวอื่นมา การ์ดไม่เอาการ์ดอัตตาดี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 มาก <laughs> คนอื่นดวงดีมากๆผมเห็นคนในกิลเขาได้กันเยอะแยะแต่ผมเนี่ย หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลาก่อนครับทุกคน ผมจึงต้องจำลาจริงๆแล้วเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วมันเกลือจริงๆ ถ้าจะดัน5ดาวมันเกลือมากๆ เอา ขออนุญาตไปขยายหน้า skill ต่อนะครับทุกคน มาครับผมไปย่อยหน้า skill มาแล้วผมก็ไปต่อครับ ไปต่อแบบเศร้าๆครับเหลือ38ใบครับ ไม่ต้องมาไม่ต้องลืมตา เอ้าลืมตาทำไม ลืมตาทำไม มาอันเดียวก็พอไม่ต้องมา2อัน เอ้ามา2อันทำไมอยากได้อันเดียวไม่ต้องมาไม่อยากได้ไม่เอาอัตตาด้วย หลุด rate มาเลย
王族の力を借り。
หลุด rate ไปเลยไม่เอาอัตตาหลุด rate ไปเลย มาทำไมเนี่ยทำไมไม่มา2ตัวโอ้โหอะไรครับเนี่ย มาโอเคครับขอปาฏิหาริย์ได้ไหม28ใบโอ้ไม่ได้แล้ว โอ้28ใบ <laughs> เดี๋ยวยังไงนะครับผมถ้าเกิดใครดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วสามารถนับว่าผมเปิดไปกี่โล รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับช่วยลุงยุทธีกดข้ามไป ตัวเดียวตัวเดียวอัสตาผมไม่เอาการ์ดผมจะเอาตัว5ดาวก่อนตอนนี้กดข้าม โอ้ ย โอ้โห ผมนี่เป็นคนที่ดวงซวยที่สุดเลยนะเว้ยเกมเนี้ยไม่เล่นแล้วกูเลิกดีกว่าว่ะโอ้โหมันเกลือจริงเกลือจัดทุกคน มาเราไปดูทั้งหมดเราได้กี่ตัว
弱い者は排除する。それだけだ。
มา
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
ดูกัน 3ตัวครับกับเศษอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดผมจะทำ5ดาวนะ โอ้โห1ครับผม1ดาว2ดาว3ดาวได้แค่3ดาวทุกคนคิดดูดิโอ้โห เกลือจัดครับผมบอกเลยไม่รู้ว่ากี่ใบนะผมไม่นับแล้วแต่ผมขอตีบวกไปก่อนแล้วกัน ตีบวกไปผมไม่นับละ โอ้โห เลิกเลยดีกว่าไม่เล่นละ งอนเกมไม่เล่นดีกว่าครับโอเคครับทุกคนก็ยังไงวันนี้ลุงคิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs> เกมนี้ <laughs> บ๊ายบายครับ
魔法帝になってみせる。それを証明するために俺は生きている。みんなと一緒なら負ける気がしねえ。